ครับ สบายไหม มา ไม่สบาย เดี๋ยวอธิษฐานให้เนาะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ พระเจ้าของเราเมื่อเราพึ่งพาต่อพระเจ้านะครับ เราอธิษฐานฝากไว้กับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะทรงเป็นผู้จัดเตรียมและพระองค์ทรงจะเป็นผู้ช่วยเรานะครับ ขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นนะครับ เราจะอธิษฐานให้กับพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยนะครับ ขอเชิญผู้ปกครองในคริสตจักรของพระเจ้าที่จะมาอธิษฐานวางมือนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ เอเมน ในพระนามพระเยซูคริสต์องค์เจ้าข้า ในเวลานี้ข้าพเจ้าผู้รับใช้ของพระเยซูขออธิษฐานวางมือเจิมเขาด้วยน้ำมันแห่งพระนามของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงช่วยรักษาสำหรับแม่อุ้ยอาวูด้วย ขอพระเจ้าทรงเมตตาเขา ขอพระเจ้าทรงช่วยเขา ความเจ็บป่วยต่างๆจงออกไป ขอพระเจ้าทรงนำพาสำหรับน้องตังเม ขอพระเจ้าทรงรักษาสุขภาพร่างกายของเขา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงออกไปด้วยฤทธิ์เดชอำนาจของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือน้องไบเบิลที่เขาจะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเยซู มีความเชื่อและขอพระเจ้าทรงขับความดื้อดึงต่างๆออกไปในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือ ขอพระเจ้าได้ทรงนำพาสำหรับแม่ อาเลขอพระเจ้าทรงรักษาเขาพระเยซูคริสต์เจ้าป้าเอ้ยด้วยขอพระเจ้าทรงเมตตารักษาเขาพระเยซูในเวลานี้ก็ขอพระเจ้าได้ทรงช่วยเหลือสำหรับพี่สายพิงด้วยพระเยซูคริสต์เจ้าที่เขามีปัญหามีความท้อถอยต่างๆพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลพระองค์ทรงเป็นแหล่งกำลังขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมในทุกสิ่งทุกอย่างในปัญหาในครอบครัวในชีวิตสุขภาพร่างกายของเขาขอพระองค์เจ้าทรงขับสิ่งเหล่านั้นออกไปพระองค์เจ้าข้าให้พี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้เขามีความเชื่อและเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเยซูสรรเสริญพระองค์เจ้าข้าเหนือมนุษย์เราจะทำได้แต่ว่าพระองค์ทรงกระทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างพระเยซูวันนี้เราทั้งหลายขอพึ่งพาต่อพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซู เอเมนขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญนั่งครับ เขาจะขายของนะครับ ทุเรียน นะไอ้ทุเรียนนะ ของเหลือง อันดับแรก ปะตืน ปะตูน ปะตืนมาละ ลำไย ลำไย แล้วก็ขนม เนื่องจากว่า มันหนักเนาะเขาแบ่งจะได้ดีเอาอีกก่อนเนาะครับอันตรายครับของอนุชนครับ 20 บาท หนึ่ง 30 หนึ่ง อันบ่าตื่นนี่ไปหันกาดกิโล 40 กว่านะ 40 หนึ่ง เต้าใดก็ 30 หนึ่ง 30 40 หนึ่ง 42 43 เอาไปยำในปะเกต ต่อไป ต่อไป จ้วยกั๋นซื้อหน่อยนะครับเนอะ อนุชนจะไปทะเลนะครับ บ่าตื่น แล้วก็ลำไย โอ้ย แก่นไม้แก่นปอดนะครับ อันนี้ บะนาว เปาะ เท่าไหร่ครับ 30 หนึ่ง 40 หนึ่ง 42 นับเว้ยเลยนะ 43 ลุงทา ต่อไปครับ อันนี้ลำไยของแต๊นะ เอาใบมันนี่ เนี่ย นะ นี่มีครับ นะ บะเตือนแล้วก็มะนาว เปาะครับ เท่าไหร่ครับ อันนี้เอา 30 หนึ่ง 40 หนึ่ง 42 43 อาจารย์สุดาพรนะครับ เอาแถมใบให้ด้วยนะครับ อันนี้ ไร้ใบ ไร้ใบ มะนาว แล้วก็ ลูกท้อ ยาอายุวัฒนะนะครับ ผมหันในหนังในเรื่องไซอิ๋วนะครับ เอาไปครับ โมจะอู้หยัง 30 หนึ่ง 30 สอง 40 หนึ่ง 42 43 ไปดิ อ๋อ แม่นะ อ๋อ อันนี้เฮาฮู้ตึงถุงด้วยนะครับ ลำไย แล้วก็อันนี้บ่าตื่นแก่นตี้หื้อมาหมด แก่นน้อยนะครับ อันนี้ใหญ่เหลือเปิ้น ครับ เอาแถมแหมสี่แก่น เท่าไหร่ครับ 20 บาท หนึ่ง 20 บาท สอง 30 หนึ่ง หวาน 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 32 33 ไปนี่ ปลาข้าง 30 นะครับ ต่อไปของ ของเด็กแล้วมีลุง ของอนุชนหมดแล้วเด้อ เอาไข่สองชิ้นนะครับ เอาคือสองมัดเลย มันจะปอกินนะครับ
นี่
แล้วก็เอากล้วยไปแหมหวี
อันนี้พันธุ์เบี้ยวเขียว
ยกสูงสูงยกสูงสูง ยกสูงสูงอันนี้มันแกนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเอาแกนใหญ่ออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะปนกัน นี่ใหญ่เลยก็ใหญ่
ไงเต่ากัน
เต้ากัน
นี่มัน
เท่าไรครับ30 40
โอ้ยเขียวเขียว
41 42 40
เดี๋ยวมันกลับมันไปแต่ล็อก จะรู้จะไปแล้วมัน40อยู่
3อันนี้ก็ต้นลำไยนักขนาดหนาไม่นาไปนี่ เมียติ๋วต่อไปครับแกนใหญ่แกนใหญ่ดู แล้วก็แถมแหมถุง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วก็ คนท้อไม่แท้คนแท้ไม่ท้อ แล้วก็ขนมปังสามเบา
เอาอันนี้คุ้มเนอะ
ได้นะ
แล้ว
35 1
นี่ เพราะว่าคุ้มนักเลยมั้ง
ฮะไอ้ยา เจ๊ลองบลอยเอามาเองเลย
เบรกเก็บเติมเบรกเก็บเติมว่า
ขนาดนักนะ51 52
ได้หลายโลอยู่นักขนาดนั้นลูกพ่อ
50 3ยกแขนเหมือนได้อ่ะ สติสติ กล้วยกล้วย กล้วย โท
ลำไยเนี่ยเดือนเดียวก็หมดแล้วไหนนะ
แล้วก็เอาอันนี้ทำแกนใหญ่ดูอันนี้เอเอก่อนลุงเพชร
แต่ใหญ่ไม่ยกอ่ะ
อันนี้เอเอก่อน ใจเตี้ย
นี่ใหญ่เอเนี่ย
อันนี้ใหญ่ขนาดนี้จะเอเอแต่ครับแม่
โอ
แล้วมัน้มีกว่าเอเอนี่ เอาอันใจเอเตี้ย
มันหนาวนะ เอ๊ะหนาว
จะขายตัวอ่ะ เปาะหูจะขายอย่างละครับ30เสียนอนนี่หันจะขายมันจะได้นะ วันลำไยรับปิ้งนะเรามีจะขายมามีเสียงละอ้าว31
40
41 45 1ต่อกันเราจะขายละ
ไป
45 2 45 3ติดหน้าจะขายมาเด้อ สติ อันนี้พัน
ดอ
อีดอเอาอันนี้แกนใหญ่นะครับเด้อนี่นะดู
อันนี้เบี้ยวเขียว
อันนี้ซับแกนใหญ่เหลียนะครับ
อันนี้เบี้ยวเหลือง
แล้วก็อันนี้ขนมปัง
สามบาว
สามบาว
สุดไปแปลงได้สามบาวเนี่ย
เดี๋ยวคนนอกจะเอาเมียก่อนไอ้เบา ยิ้มอ่ะ เท่าไหร่ครับ
40
40
50
50
เหมาะเนอะ
50 1 50 2 50 3อาจารย์น้อย
ว่าต่างน้ำ
แหมกำเด้อ จะไข่ใจ
ขนาดแบบนี้แล้ว
ลำไย อ๋อ จะไข่ แล้วก็บะตืน
มาเริ่มได้รัดหมายลำไย
จะไข่ครับ เป็นวันตรัสรู้นะครับ
มาเริ่ม
มาได้ไหมฮะ30เจียวพอ30 1
ปลูกเนี่ยก็ได้จะใครอ่ะ
30 2 33อาจารย์น้อยใจ ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต อันนี้แกนใหญ่สุดท้ายแล้วนะไปที่มันได้อะนะครับเบาหวานเนี่ยมาขึ้นแดงกรุณาถูนี่นะครับ แล้วก็ แกงบอลหวาน แกงบอลหวานแม่นะครับ39 1 40 1
อุ่น
ผมว่า39นี่สีจะนั่งเป็น40แล้วเนาะ41 42 43อาจารย์สุราพร40ก็ เปิดต่ออันนี้เปิดต่อเก่งบอลแต่
โอ้ลำไยแต่
ขอบคุณพระเจ้านะครับ ปีมีประกาศก็ มีนะครับก็ ขอบคุณพระเจ้าเนาะนะครับเราจะอธิษฐานปิดและอธิษฐานเพื่ออาหารด้วยกันนะครับขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นครับ เราจะอธิษฐานปิดด้วยกันและอธิษฐานเพื่ออาหารด้วยกันให้เราทั้งหลายร่วมใจอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าในวันนี้พระเยซูที่ข้าพเจ้าทุกคนได้เข้ามาประชุมนมัสการแล้วก็แสวงหาพระเยซูคริสต์เจ้าถึงเวลาที่เราทั้งหลายจะยุติการประชุมนมัสการในชั่วคราวขอพระเยซูเจ้าอวยพรสำหรับพี่น้องทุกๆคนที่ได้เข้ามานมัสการในเช้าวันนี้ให้เขาได้รับพระพรที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์เจ้าได้ทรงอวยพระพรพี่น้องทั้งหลายและขอพระเจ้าทรงนำพาสำหรับเราจะรับประทานอาหารร่วมกันขอพระเจ้าทรงอวยพรสำหรับผู้ที่จะเตรียมอาหารให้พี่น้องได้รับประทานให้ท่านได้รับพระพรที่มาจากพระเยซูและพี่น้องทุกคนที่จะมีกำลังสติปัญญาในการดำเนินชีวิตติดตามไปกับพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าให้โอกาสพี่น้องหลายๆคนได้แสวงหาพระองค์ในโอกาสต่อไปด้วยขอฝากไว้กับพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพระเจ้าพระพรครับ